คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะรอบนี้มาอยู่กันในหน้าเกมของอาแปะ Caishen Wins นะครับ กับช่วงคู่รักในรอบเกือบจะเย็นนะ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะครับ อ่ามาตามเขาในกลุ่มด้วยนะครับ นี่นะ มาตามแปะสักหน่อย ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ อุ้ยแต่คนนี้ไปมาจอง แต่เราไปมาจองหนึ่งแล้วไง จะไปสองอีกเหรอ อ่ะ ช่วงบ่ายสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะครับ สองค่ายนะ ค่ายละสี่เกม เหมือนเดิมที่ซื้อได้มีอาแปะกับเกมนี้นะครับ ซึ่งผมเลือกเล่นแปะละกันนะ แปะลูกรักของเราไง เออ อ่ะ ก็นี่นะครับ บอกไว้ก่อนนะ มีทั้งได้ทั้งเสีย มีทางโบบาแล้วก็นะ ไม่ได้โบบาเสมอไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ อ่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปะลุย อ่ะ จัดมานะครับ ทุนหนึ่งพันนะ หนึ่งพันก็เบสิกไปเลย
Okay.
โอ้ซองแดงมาก่อน เฮ้ย อันแรกก็จ่ายเลย เฮ้ย ดอกสองก็จ่าย ส่งดี โอ้มาครับ ซื้อไม้แรก สี่ตัวไม่มีแถม โอเคผ่าน ยังได้อยู่ เอ้ย <laughs> ส่งดี มาข้างบน ยังไงเพื่อน โอ้ เชี่ย อ่ะเทอร์โบไป หรือเราจะไม่มีดวงกับหมุนบนนะ จากที่ผมเล่นหลายรอบนะครับ หมุนบนแล้วมันไม่ค่อย ส่วนมากมันตกดำอ่ะ มันไม่ค่อยได้อ่ะ อุ้ยแปะนอน เชี่ย คิวหนึ่งมา โอ้โหสิบ หวังว่ามันจะถึงห้าร้อย ถ้าถึงห้าร้อยจะซื้อใหม่ แต่ถ้าดำอีก จะเติมอีกรอบนึงอะ เออ ยังไงเพื่อน อุ้ย มี อุ้ยได้ห้าร้อยถึงอยู่ มาครับ ซื้อ ผมจะหมุนแต่ล่างนะ จะไม่หมุนบน แต่ถ้ามีทุนก็อาจจะหมุนบนนะครับ แต่รอบนี้ยังดีกว่า มาสู้เขา ไอ้หนุ่ม อุ้ยได้อยู่ แต่หมุนล่างทรงดีนะ เอ้ย มันต้องตันแล้วป่ะ ยังไง ยังไง โอเค มาดิ แปดคูณยี่สิบ อย่าเพิ่งว่าว <laughs> หมุนน้อย โอเค หกร้อย เฮ้ย หกร้อย โอเค กำไรมาละ ร้อยหนึ่ง หกร้อยนะครับ ซองแดงนะ ไม่เยอะด้วย คูณเยอะมันก็ดีอย่างนี้ ได้ทีมันก็เยอะนะครับ หมุนเยอะมันก็ดีนะ ถ้าเราว่าววืดบ่อยอะไรเงี้ย มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะหมุน หมุนอีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าผมไม่มีดวงหมุนบนเลยดิ ชิงหนึ่งมา สามร้อยยี่ สุดท้ายนี้ อุ๊ย เคเจ ยังไง หัวสิง อู้ย ถ้าหัวสิงลงช่องแรกนะ วายสองอ่ะ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม เอาสักสิบที มา ดูทรง ดูทรง โอเค วายสอง ยังไง สิบหนึ่ง โอ้โห ยังดีที่เรายังเรียกทุนเรากลับคืนมาได้นะ อืม พันสอง เพิ่มเบ็ดนะครับ ยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะซื้อนะ แต่ว่าจะซื้อแน่นอนนะ โวยชิงเอ ทรงดีอะ ปลา โอ้โห เอหนึ่ง ไป ได้ซองแดง อืม มาซื้อเลย เอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ย ลุ้นชิบหาย เอ้ย บอกเลยถ้าดำนี่ เจ๊งนะ เหลือสองร้อยนะมึง ขออีกที ขออีกที ยังไง ยังไง โอเค พอ แปดคูณสิบหก ไม่กล้าเสี่ยงตันอะ ได้ประทัด สิบหนึ่ง เจได้ โอเคมีวาย สิบหนึ่ง อะไร โอ้โห วายไม่แตก อย่าเพิ่งว่าว ได้เจ อือหือ เชียร์ละ เคได้ ประทัดดิ โอ้โห โอ้โห ไอเชี่ย งามไส้ หกร้อยสี่สิบ ขาดทุนดิ โอ้ มาไปสามสิบ ออโต้ไปสามสิบที วัดใจแล้วกัน จะแตกนอกก็ได้ จะเข้าฟรีก็ได้นะครับ หวังว่านะ หมุนผ่านก็ยังขาดทุนอ่ะ อุ้ยแปรนอน แปรนอนช่วยชีวิต ร้อยเจ็ดสิบสี่ มีต่อไหม ได้เจ ยังไง อู้แปรนอน <laughs> ไอเชี่ยแล้วก็มาแบบ มาข้างนอกไง เฮ้ยฟรีจะมาหรือเปล่า ขอร้องเถอะ อู้มีวาย เจ สาม ก็ได้ กบหนึ่ง scatter โอ้โห ไม่มาสักอัน ยังไง เค แต่ถ้าหมดไม่เติมแล้วนะครับ นะ ที่จะเติมเมื่อกี้คือ ถ้ามันตกดำอะไม้ที่สอง แต่ว่าเราก็ผ่านมาละ ยังไง โอ้โห อย่าเพิ่งไหล ผมแปะสู้เขา คิวหนึ่ง โอ้ได้ชิงเค เอได้มีวายวายสองตัว ยังไงเพื่อน คิวหนึ่ง คิวหนึ่ง อื้อหือ อะไรเนี่ย คิวหนึ่งดิ โอ้โห ไอเวน ฮึบหน่อย แปะ โอ้ย ไอเชี่ย <laughs> เข้าฟรี เอาดิ ขอทีเดียวเท่านั้น <coughs> โอเค พอ <coughs> ใครคั่วพริกวะ ขอเหอะ โอเค อุ้ย เจ็ดร้อยยี่ <laughs> เอาดิ โอเค ทุนกูคืนมาแล้ว เก้าร้อยหกสิบ บวกกำไรอีกสามร้อย ตอนนี้ ประทัดสอง โอ้ ได้ประทัด เค เจ อุ้ย ได้ เอ เจหนึ่ง เฮ้ย เอาว่า ประทัด โอ้ย ประทัดมาดี ซองแดงเจ ยังไงเพื่อน ได้ มี วาย เค แน่นอน เคสิบ <laughs> เอาดิ โอ้ย ฟื้นคืนชีพ สุดท้าย โอเค ไม่เป็นไร สามพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปัดไหม ปัดหน่อยแล้วกัน ปัดร้อยหนึ่งอะ นะ อยากเล่นต่อ โอ้โห ไม่ให้เอาซะเลย โอเค พอนะครับ จบเลิก เลิก <laughs> โอ้โห สุดท้ายมาได้ไม้ฟรีอ่ะ อุ้ยยังดีนะที่ได้ โอเคนะครับ พอ ทุนมาหนึ่งพัน ตอนนี้สามพันห้า กำไรสองพันห้า เลิก เลิกเลยนะครับ อือหือ แต่ว่าวันนี้คนในกลุ่มก็โบ๊ะบ้าดีนะ จากที่บ่นมาสัก สองสามวันนะครับ ผมก็เสียมาสองวันละ สามวันเลยสิ เออ ไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวัน แต่ก็เล่นนะ เล่นแต่ก็เสียนะครับ โอเค พอดีกว่า วันนี้เลิกนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ไม่หวังเลยนะ แตกหมื่นอะ ไปไม่ถึงจริง ยอมใจ อ่ะ ไปดีกว่านะครับ เหมือนเดิมก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ